สวัสดีครับ มาพบกับชาวไร่อ้อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สายใจผลบุญจ้า
พี่สายใจตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยจ้า
นี่ครับ แล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยไร่อ้อยของพี่เนาะ
จ้า
สวยงามมากเลย กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ4 เดือนค่ะ
อันนี้อ้อยตออะไร
ตอ2ค่ะ
ตอสอง
จ้า
นะครับ ที่ถืออยู่เนี่ยเอามาฉีดใช่ไหม
จ้า
ฉีดไปกี่ครั้ง
ใช้ไปครั้งเดียวเพราะฝนไม่ค่อยตก
เอา ใช้ไปครั้งเดียว
จ้า
ฝนไม่ค่อยตกแล้งเหรอ
จ้า
แล้วมันเป็นยังไง
ก็ถ้าฝนตก เยอะๆเราก็ฉีดอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วฉีดไปครั้งหนึ่งเนี่ย มีความประทับใจอะไรยังไง
คือมันเขียวอะจ้ะ เขียวดี ใส่แทนปุ๋ยไอ้ปุ๋ยโฟมได้ดีดีมากเลย
นะครับ นับทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
เฉพาะแปลงนี้27 ไร่
27 ไร่
จ้ะ
หมดโฟทีไปกี่ซอง
หมดโฟทีไปประมาณ ไม่ถึง3 ซองอะค่ะ
ไม่ถึง3 ซอง
จ้ะ
ก็ไม่กี่ตังเองเนาะ
จ้า
อ๋อ ประหยัดใช่ไหมฮะ
จ้า
แล้วความเขียวของอ้อยก็ได้
จ้า
นะครับ ตอนที่มันขาดน้ำมันแล้งเนี่ยนะครับ ความเขียวของเขาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ยังคงทนจ้ะ
ยังคงทน
จ้ะ
นะครับ นี่ครับ4 เดือนครับซอ2นะครับ สูงเสมอกันด้วยเนาะ
จ้า
นะครับ นี่ฮะ เป็นกอครับนะครับกำลังขึ้นป้องให้เราเห็นแล้วฮะ นะครับ แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไปค่ะ
มีความมั่นใจในสิ่งที่ถืออยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
100% เลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สายใจมากครับ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ